งั้นแก แกเป็นคนฆ่าแม่ฉัน
มันเป็นการป้องกันตัวมากกว่า แล้วการเข้ามาของเธอ ทำให้ทุกอย่างมันง่ายเข้า ตอนแรกฉันเอาปืนยัดเข้าไปในมือเธอ แล้วลั่นกระสุนไปอีกหนึ่งนัด เพื่อเป็นหลักฐานตอนทำ paraffin test พอตำรวจมาเธอให้การกับตำรวจว่าฉันมีเรื่องทะเลาะตบตีกับแม่เธอ เธอใช้ปืนยิงฉันแต่พลาดไปโดนแม่ตัวเองเข้า เรื่องก็ง่ายไปกว่านั้นอีกเพราะเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาปรากฏว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลย ศาลต้องสั่งให้เธออยู่ในความดูแลของหมอ แล้วค่อยมาว่ากันใหม่เรื่องคดี แต่การที่เธอออกมาแบบนี้แสดงว่าเธอหายแล้ว ฉันคงปล่อยเธอไว้ไม่ได้
หยุดนะ โยนปืนทิ้งแล้วยกมือขึ้น
ดาว ดาว ผู้กอง ช่วยวิทยุเรียกรถพยาบาลให้ผมหน่อยผู้กอง
ครับ
<laughs> ผมมาทันเวลาพอดี ไม่งั้นพ่อต้องติดคุกฐานฆ่าคนตายแน่เลย <laughs> นี่ถ้าไม่ได้ผมเป็นคนนำทางพวกนี้มานะป่านนี้ยังมาไม่ถึงที่นี่หรอก
ว่าไงนะลูกก้องพูดใหม่สิ ใครนำใครมา
<laughs> ผมบอกว่าผมเป็นคนนำทางพวกนี้มาที่นี่ไงพ่อ <laughs>
ลูกกอง ตอนนี้พ่อมือไม่ว่างเลยลูกจะให้รางวัลลูกก็ลำบากไหนช่วยหันหลังมาทีสิ อ้าว ก้องโค้งหน่อยลูกก้องโค้งสวยๆลูกก้อง เป็นไงลูกสนุกไหม สนุกไหมลูกนี่ ไอ้ลูกเว้น
มันมันมันมาทำมันกันนะ
ไม่เต้นด้วยกันก็ไม่มันสิจ้าใจมันเต้นทุกวันไม่เห็นใจมันลดละ
ใครไม่มีสมถะมามามาเต้นกัน
คนเดินดินมีสิทธิ์บินยังได้ บินยังไงก็ปล่อยใจให้ฝัน เคยนอนฝันเอียงก็เลยต้องเอียงตั้งหลัก
บินไม่ได้ดังฝันได้แต่ดิ่งพสุธา
ดาวคิดว่าต้องเสียคุณไปซะแล้วค่ะ
ก็เกือบไปอ่ะยังดีนะที่หลวงพ่อเหรียญช่วยไว้ นี่ไงเห็นไหม
โชคดีจังเพราะคุณทำให้ดาวจำอะไรได้ทุกอย่าง รู้ไหม
ผมก็โชคดีนะที่คุณยังจำผมได้ ไป ผมว่าเราไปสนุกกับพวกนั้น
มันมันมันมาแต่มันกันนะ ถ้ามันคนเดียวมันก็มันไม่ไหว
สถาบันเดียวกันมักมามันกันไป
เอาสิไงก็ได้มันยังไงมันก็
ผมขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณสองคนหายเป็นปกติแล้วอย่างน้อยก็ขณะนี้และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่โรงพยาบาลของเราเป็นสถานที่ทำให้เกิดความรักของคุณทั้งสอง
ครับ เราก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วก็คุณหมอทุกคนเป็นอย่างมากเหมือนกันละครับ
ดาวจะกลับมาเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่หายบ่อยๆค่ะ เพราะอย่างน้อยก็
สถาบันเดียวกันล่ะครับ
ก็สถาบันเดียวกัน
ขออนุญาตครับ
ว่าไงได้เรื่องไหม
ไม่ได้ครับคงไปอย่างเคย
<laughs> ไปอีกแล้วเพื่อนคุณนายวิวนายเทศนายยัด หนีกันออกไปอีกแล้วนี่ถ้าทั้งสามคนแวะไปหาคุณที่บ้านแล้วก็ช่วยโทรมาบอกผมด้วยแล้วกัน จะได้เอากลับมารักษาให้หายขาดสักที
ค่ะ
ค่ะอืมไม่ใช่ค่ะ
ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ย ยา เฮ้ย โอ้ยไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า ผมผมไม่อยากมีเมียอ้วนครับ
ฉันด้วยฉันด้วย
โอ้ยฉันด้วยโอ้ยเอาพวกเรากลับส่งโรงพยาบาลดีกว่า
โอ้ยแค่ขออาศัยรถแค่นั้นเอง แค่ขออาศัยรถเท่านั้นเอง
ต้องมาจับกัน